ขอแก้ตัวให้คุณโรมนะครับว่า นะ ถ้าผู้กองไปขู่ว่าจะฟ้องแกเนี่ย ปากกล้าขาไม่สั่นละครับแต่โรมไข่จะสั่นจ้าจุกรูไข่สั่นอย่าไปว่าแกเยอะอย่าไปอย่าไปขู่แกเยอะผู้กองเดี๋ยวไข่แกสั่นนะครับไข่สั่น นะครับนะนะครับนี่โรมรังสีมันบอกไม่กลัวหมูไม่กลัวน้ำร้อน นะครับอย่ามาฟ้องปิดปากผม นะไม่ได้ไม่ได้กล่าวหาธรรมนัสแค่บอกว่าเป็นพยานปากเอกให้ไปให้การกับตำรวจหน่อยนะครับอย่าเพิ่งร้อนตัวนะเห็นนะเห็นบอกแล้วโรมไม่กลัวผู้กองธรรมนัสผู้กองธรรมนัสก็ไม่กลัวโรมนะครับจริงๆเนี่ยผมอยากให้มีการฟ้องร้องนะถ้าฟ้องร้องคุณโรมปุ๊บคุณโรมก็ได้เอาหมายศาลไปเรียกข้อมูลนั่นนี่มา ผมว่าดีนะล่าสุดเห็นบอกว่าคุณโรมเนี่ย จะเชิญธรรมนัสแล้วก็อนุทินเนี่ยมาให้การเรื่องนี้อืม นะครับจุกรูนะครับอ่ามีคนบอกเดี๋ยวจะส่งวายไปให้นะคะได้ครับใครฟังพี่เดแล้วแบบแบบได้ความรู้ผมไม่ตัดสินใครนะไม่ตัดสินธรรมนัสไม่ตัดสินโรมนะพี่น้องประชาชนก็ อ่ะว่ากันไปเพราะผมไม่ใช่ศาลเตี้ยน่ารักทั้งสองคนโรมก็น่ารักผู้กองก็น่ารัก นะผู้กองก็บอกแล้วไม่เคยทำธุรกิจสีเทาไม่เคยทำธุรกิจสีดำไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดไม่มีเขาไม่เคยเกี่ยวข้อง เขาทำแต่ธุรกิจสีขาว ทำสลากกินแบ่งรัฐบาลจุกรู นะพี่น้องประชาชนก็ฟังทั้งสองฝ่าย แล้วก็ให้คะแนนกันไปพี่เดไม่ตัดสินใจหรอกรักทุกคนนะครับทุกอย่างมันก็คือพยานหลักฐาน ผู้กองไม่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเฮโรอีนอะไรไม่มี นะครับใครจะมาบอกว่าแกเกี่ยวข้องเฮโรอีนไม่จริง นะครับไม่ใช่เฮโรอีน นะครับนะสบายแกไม่ได้เกี่ยวข้องไม่เคยคุมบ่อนคุมซ่องแกไม่เคยนักเลงหัวไม้อะไรไม่ไม่มี นะครับไม่ใช่ ผงขาวไม่มี เฮโรอีนแกไม่รู้จักนะครับอืม จุกรูนะอ่าขอบคุณมากนะใครเห็นพี่เดจัดรายการดีเป็นกลาง กลางดวงใจของใครก็ส่งวายมาส่งมาที่สำนักงานทนายคลายทุกข์เลขที่หนึ่งเก้าสี่ซอยรามอินทราห้าสองทับหนึ่ง นะครับรักรักก็ส่งมาหนึ่งขวดรักมากขึ้นก็สองขวด รักที่สุดในโลกก็ส่งมาหนึ่งลังนะทุกรูนะ นะสบายสบาย นะครับนะนะครับจะเชียร์พรรคไหนก็พิมพ์มาเลยนะ เชียร์พรรคกล้าทำก็เชียร์มาไม่มีอะไร นะครับนะครับไม่มีแล้วครับเฮโรอีนอะไรไม่มีแกไม่เคยเกี่ยวข้อง คุมบ่อนคุมซ่องคุมอะไรต่างๆไม่มีทำอะไรผิดกฎหมายสีเทาไม่มีผู้กองชีวิตแกใสปิ๊งมาทั้งชาติ เกิดมาไม่เคยอ่า นะอ่า นะครับมีอะไรบ้างครับ อืม เออนะครับนี่นะครับเดี๋ยวนี้ไปช่องไหนก็บอกท่านธรรมนัสอย่าเพิ่งร้อนตัวผมยังไม่ได้บอกตรงไหนว่าท่านธรรมนัสทำสแกมเมอร์หรือฟอกเงินผมแค่บอกคนของสมเด็จฮุนเซนชื่อเบนสมิธรู้จักท่านเป็นอย่างดีหรือเปล่าคนนี้เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินสแกมเมอร์มหาศาลท่านจะไปฟ้องผมที่พะเยานาราธิวาสเพื่อปิดปากผมทำไมโอ้โหนี่ครับเห็นนะนะครับนะแต่จริงๆน่าจะฟ้องนะพอฟ้องร้องปุ๊บเนี่ย มันดีตรงไหนรู้ไหมมันจะได้พิสูจน์ความจริงอะนะครับว่ามันเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวข้องยังไงนะครับเพราะฉะนั้นนักการเมืองเนี่ยนะครับก็ต้องทนต่อการตรวจสอบยกเว้นโดนใส่ร้ายถ้าผู้กองธรรมนัสโดนใส่ร้ายก็ฟ้องได้ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเกิดเขาพูดความจริงมีมูลเนี่ย นะเราไม่ต้องไปตกอกตกใจครับเราชี้แจงไปเลยว่าเราเป็นคนดีเพราะผู้กองก็ยืนยันแล้วชีวิตเขาเนี่ยเป็นคนสีขาว ผู้กองเป็นคนสีขาวนะครับไม่ใช่คนสีเทา ไม่เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องเทาๆมืดๆอะไรไม่มีแกคนสีขาวสังเกตในเวลาแกไปไหนมาไหนก็ใส่เสื้อขาวนะครับจุกรูจริงไหมครับพี่น้องครับ นี่เป็นคนบอกเลยงดออกเสียงนะครับเนี่ยหน้าแนวเนี้ยเป็นคนบอกจริงเลย นะครับน่ารักแกบอกว่าอะไรมีไปแจ้งความไว้ที่พะเยานี่สองสามร้อยคดีโอ้โห นะจุกรู นะเชียร์แล้วครับเชียร์ทุกฝ่ายนะ นะครับอืมมีอะไรบ้างวะเนี่ย นะครับมันเลยครับวันนี้นะ อ่า อืม บี บี ซี ไทยเผยตระกูลหมิงอยู่เบื้องหลังแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์จีนสั่งประหารไปแล้วสิบเอ็ดคนนะประเทศเราก็น่าจะสั่งประหารในพวกสแกมเมอร์ไอ้พวกนี้ภัยสังคมจริงๆนะครับจุกรูนะครับอืมมีอะไรบ้างครับ เออสบายสบายนะ อืม มีอะไรบ้างอืม อืมมีอะไรบ้างนะครับ เอ่อจุกรูมีอะไรบ้างครับ อืมอืม อืมมีอะไรบ้างครับ อืมนะครับนี่เขาบอกเนี่ยสิบสี่นาทีสรุปที่ประชุมสมชนะครับนายกบอกจะไม่ใช้กำลังกับเขมรบ้านหนองจานหนองย่าแก้วเพราะเป็นพลเรือนแต่จะใช้กฎหมายยอมรับอาจไล่ออกไม่ทันวันที่สิบตุลาคือสรุปแล้วจะไปทำอะไรเขมรไม่ได้ จะไปจับกุมอะไรแม่ก็เข้าทางเขมรเองเขมรแม่งเล่ห์เหลี่ยมไม่ธรรมดา จุกรู สบายสบายกันนะครับ นะนะครับอ่านะเชียร์พรรคส้มอยากให้บริหารประเทศก็ว่ากันไปต้องใช้เวลา นะอืม นี่อะไรแจ้งสี่ข้อหาหนุ่มใช้เท้าถีบกระจกรถอ้างเครียดเคยถูกรถใหญ่เบียด นะครับนี่นะฮะเนี่ยใช้เท้าเบียด รถจักรยานรถรถยนต์ นะครับเคยถูกรถใหญ่เบียดพบประวัติรักษาทางจิตสน.วิภาวดีแจ้งสี่ข้อหา เออคนเรามันก็ใช้อะไรแต่รุนแรงเหลือเกินอ่ะ มีอะไรบ้างนะครับ อืม อืมมีอะไรบ้างครับอืม ทองคำก็ขึ้นขึ้นลงลงอะไรเนี่ยนะเอ่อนะฮะอืม มีอะไรบ้างครับ อืมอนุทินลั่นออกจากชิโนไทยมายี่สิบปีแล้ว นะครับอืมเหมือนคนไม่รู้จักกัน เอ่อคนไม่รู้จักกันนะ อืม มีอะไรบ้างนะครับจุกรูนะครับ อืมมีอะไรบ้างครับมีอะไรใครถามอะไรนะ เอฟ ซี ทั้งชีวิตครับอาจารย์จุกรู นะครับใครมีปัญหาข้อกฎหมายอะไรต่างๆคดีความก็สอบถามแลกเปลี่ยนกันได้นะ ไปโดนหลอกโดนโกงอะไรครับวันนี้ก็มีคดีหนึ่งที่มาปรึกษาเป็นคุณลุงครับ อยู่จังหวัดชลบุรีครับวันดีคืนดีก็มีคนมาขอยืมงานเงินสามล้าน แล้วก็เอาโฉนดมาวางพอได้เงินเสร็จคุณลุงมาดูปรากฏว่าโฉนดนี่แม่งโอนขายคนอื่นไปแล้วเอาสำเนามาลุงไม่ได้ตรวจสอบก็ไปแจ้งความฉ้อโกงหลังจากนั้นเอาเช็คมาจ่ายแม่งก็เอาเช็คคนอื่นมาแล้วก็เขียนชื่อตัวเองอีกอ่ะดูเลยครับก็โดนข้อหาปลอมตั๋วเงินอีกคนสมัยนี้ไว้ใจยากนะครับพี่น้องครับ นะครับอย่าไปอะไรอย่าไปเชื่อคนง่ายนะคนแก่ๆนี่โดนหลอกโดนอะไรเยอะ นะครับโดนโกงโดนอะไรเยอะคนแก่เชื่อคนง่ายคนแก่ เพราะนั้นก็ นะแก่แล้วก็อย่าไปหลงเชื่ออะไรเงินทองเก็บไว้ไม่ต้องไปลงทุนลูกหลานก็ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้หลานลูกหลานยืมเงินไม่ต้องไปค้ำประกันเดี๋ยวนะโดนยึดบ้านยึดอะไรต้องไปนอนริมสะพานลอยข้างถนน นะคนแก่ถ้ามีเงินเยอะไม่รู้ทำอะไรก็ไปซื้อไวน์ส่งมาให้พี่เดชนะขวดนึง แค่นั้นแหละ นะอย่าไปอะไรอย่าไปเชื่อเงินทองไม่ต้องให้ลูกหลานไม่ต้องไปช่วยเหลือมัน เราเกินหกสิบอย่างผมนี่หกสองหกสามเนี่ยลูกหลานใครจะแม่งจะมาขอยืมเงินก็ นะไม่ให้หรอก เก็บไว้ใช้เองไว้ซื้อไวน์กับแก้ม แล้วก็ไปหาหมอแล้วทำศพตัวเองตายไปถึงจะเอาทรัพย์สินนะผมไม่ให้ใครหรอก นะครับเข้าใจนะเพราะฉะนั้นแก่ๆเท่าๆเนี่ยฟังกันไหม บรรดาแก่ทั้งหลายที่ฟังรายการพี่เดเนี่ยอย่างโง่ แก่แล้วอย่างโง่แก่แล้วอย่าเชื่อคนง่ายเชื่ออาจารย์เดเพราะพูดหยาบๆกูก็แก่อยู่กูก็ไม่เชื่อใครหรอก สมบงสมบัติก็เก็บไว้เองนะใช้ตายแล้วค่อยเอา นะไม่ต้องไปช่วยเอ้ยลูกหลานไม่มีเงินนะให้เงินยืมไม่ต้องให้มาหรอกกิจการมันจะเจ๊งก็ปล่อยแม่งเจ๊งไปเพราะเราอะไรเลี้ยงมันจนอายุยี่สิบก็พอแล้วจริงไหมครับพี่น้องครับใครเห็นด้วยบอกมา ทนายมีเงินให้ยืมไหมไม่มีหรอกมีก็เอาไว้ใช้เอง นะครับใครยืมเงินก็ตัดเลย ตัดออกจากญาติเปลี่ยนนามสกุลเลยก็ได้นะหรือไม่กับเพื่อนเราก็บล็อกเลยอย่าไปคบกับคนที่แม่งมีปัญหาเรื่องเงิน นะครับเข้าใจนะอย่าคบเราไม่ต้องมีเพื่อนเยอะ เพื่อนแท้เราคืออะไรเงิน เหมือนทุกวันเนี่ยผมยังมีตังค์อยู่ไปไหนก็ได้แล้วแต่ไม่มีคนขับรถเดี๋ยวก็จ้างคนมาขับ ไปนั่งกินเหล้ากินทำอะไรแล้วแต่ก็มีเด็กเสิร์ฟนะไม่สวยก็เดี๋ยวสั่งมาใหม่เอาสวยๆเลย เอาสาวๆขาวๆหน้าตาน่ารักอืมนะครับจิ้มลิ้มเลยนะเอ่อป้อนข้าวก็ได้โนแฮนได้หมดอะเรามีเงินทุกอย่างเพราะนั้นตังเก็บไว้อย่าไปหลงเชื่ออะไรใคร ผมเนี่ยทุกวันนี้เพื่อนฝูงก็ไม่มีเรามีผมคนเดียวแล้วก็หมาสองตัวเฮงไก่ไร นะครับเพื่อนซีนะครับพอแล้ว นะครับอย่าไปสนใจอะไรบางคนเพื่อนยากงานบวชงานแต่งงานรุ่นงานอะไรต่างเดือนเดือนเอ่อเงินเดือนไม่พอครับมีแต่งานสังคมไม่ไม่ไม่ได้อะไรอะ วันๆก็เป็นวอลเปเปอร์เป็นฉากเป็นอะไรเขา ตัวประกอบไม่ใช่ตัวจริงงานแต่งก็เป็นแค่เพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาว วันๆก็ไปทุกงานออกทุกวันโพสต์เฟซบุ๊กมาก็เสียเงินวันนี้พันหนึ่งสองพันถ้าหน้าใหญ่ก็สามพันห้าพันชีวิตไม่มีหาเลยวันๆเงินหามาได้แทนเนี่ยใช้เองก็ เพื่อนเยอะ นี่ก็มัธยมอันนี้ก็ประถมอันนี้ก็อะไรมหาลัยปริญญาโทปริญญาเอกวปออะไรต่างเพื่อนแม่งเยอะเดือนนึงมีเงินเป็นแสนยังไม่พอเลยอะ ไหนจะงานบวชงานรุ่นงานอะไรแต่งโอ้ยจบ นะได้เงินมาไม่ได้นั่นนะครับไม่พอใช้ก็เป็นแสน เพราะอะไรวันๆนี้แม่งเพื่อนฝูงเยอะของผมไม่มีเพื่อนอะไรต่างแล้วมีกูเนี่ยเป็นตัวคนเดียวเนี่ยแล้วก็เพื่อนผมก็นี่ก็ เอฟ ซี เนี่ยนั่งดูเช้าขึ้นมาก็ให้ความรู้เสร็จ นะพอเสร็จเรียบร้อยก็ไปไง ปิดมือถือแล้วก็นอนตกเย็นก็ไวน์เตรียมมาแล้วน้ำแข็งเย็นๆกับแก้ม จบชีวิตแค่นี้พอไม่ต้องมีเพื่อนเยอะจะไปคบไปทำหาทำเหวอะไร นะครับจริงไหมครับพี่น้องใครเห็นด้วยจุกรูไม่ต้องหรอก นะทำงานเสร็จก็กลับบ้านนะครับใครมีเมียก็นั่งกินข้าวกับเมียกินเหล้าไป นะอย่าทะเลาะกันไม่ฆ่ากันเองกับผัวเมีย ชีวิตพอแล้วความสุขที่แท้จริงเนี่ย นะครับเอ่อนะสุภาษิตจริงความสุขที่ความสุขที่แท้จริงความสุขที่อยู่กับครอบครัวกับลูกกับเมียกับผัวพอแล้วพ่อแม่ นะมีเวลาก็ทำงานเสร็จก็ดูแลพ่อแม่ครอบครัวดูแลหมา พอละ ใครเห็นด้วยครับอ่าเห็นด้วยก็บอกมาบอกพี่เดนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันบ้าง พี่เดพูดดีก็ส่งวายมาไม่ใช่แบบฟังแม่งอย่างเดียวนะวายไม่ส่งมานะส่งมานะครับ นะครับส่งมาเลยสักขวดสองขวดแล้วโหดีให้ความรู้ว่ะนะ รถผมยังผ่อนอยู่เลยครับอ่าเอาเข้าตลาดมืดไปแล้วไฟแนนซ์จะทำยังไงกับเราครับ ก็เขาก็จะฟ้องเราเรียกค่าส่วนต่างเรียกรถคืนแรงต่าง ถ้าเราโดนโกงโดนแรงต่างโดนหลอกแล้วเราไปขายดาวไม่ผ่อนต่อแล้วก็ฟ้องมันฉ้อโกงประชาชนได้ครับอืมนะฮะใครมีปัญหาเรื่องคดีความอะไรก็สอบถามมาได้นะ นะครับมีอะไรโทรมาเลยนะเป็นผู้เสียหายหรือไปโกงเขาก็โทรมาได้นะไปโกงเขาไปปล้นเขาไปหลอกลวงอะไรก็ถามได้โจรเจิญโทรศัพท์มาสอบถามได้เพราะถือว่าเป็น เอฟ ซี กัน นะครับแต่ผมไม่ใช่ทนายสายโจรนะแต่สอบถามได้ไปปล้นไปโกงไปหลอกลวงอะไรก็ถามได้หมดอะ นะคน คนดีคนชั่วคนเลวอะไรถามผมได้หมดอ่ะผมถือว่าทุกคนคือ เอฟ ซี ผมอ่ะ ไปศาลเจอแต่พวกบัญชีม้าหวัดดีครับหวัดดีครับพี่เดคดีอะไรบัญชีม้าอ่านะครับอีกคนน่ะฟอกเงินโอ้โหมัน เอฟ ซี กูเนี่ยทำไมเป็นสายโจรกันไปหมดวะเนี่ยอืมเนี่ยเขาเรียก F เอฟ ซี สายโจร นะครับสบายสบายแต่ผมก็ยินดีให้คำแนะนำนะ นะครับมีอะไรบ้างก็ ทักทายกันมานะจุจุกรูนะ จับยกเซฟลักสิบล้านให้หนึ่งแสนค่าหัวหนีคดีโอ้โหเนี่ย นะครับจับแล้วหนึ่งโจรยกเซฟบ้านประธานสภาอุตสาหกรรมภาคใต้ได้เงินไปกว่าสิบล้านตั้งค่าหัวหนึ่งแสนชี้เป้า ล่าอีกคนหนึ่งเห็นนะเนี่ยรวยมาเนี่ยเอาเก็บไปตู้เซฟเรียบร้อยอืมนะครับนี่อะไรเขาบอกเจ็ดนาทีที่ผ่านมาแพรรี่ไพวันปะทะ นะพระมหาท่านหนึ่งอย่างดูเดือดหลังถูกนักนักเทศวิจารณ์และใช้ถ้อยคำเหยียดเพศอย่างรุนแรงเออพระรูปนี้ก็แปลกๆนะ เป็นพระเป็นอะไรก็มานั่งด่าโยมด่าอะไรด้วยถ้อยคำหยาบคาย ด่ากระทงกระเทยอะไรต่างๆนี่มันยังไงเราเป็นพระเนี่ยผมว่าน่าจะน่าจะ เอ่อผู้บังคับบัญชาไม่ปรึกษาดูว่าจะควรจะใส่ผ้าเหลืองไหมหรือยังไงหรือสึกมาดีกว่าไหมมาโต้เวทีกัน นะก็ไม่รู้ว่าทำไมมันมันหนักมันหนาอะไรกันขนาดนั้น อืม สบายดีนะครับฟังพี่เดแล้วได้ความรู้ไหมนะ นะครับนี่ผบทบตั้ง แม่ทัพกุ้งเป็นที่ปรึกษาด้านความมั่นคงพร้อมจัดห้องทำงานไว้ใกล้กันก็เป็นที่ปรึกษาว่ากันไปครับ แม่ทัพกุ้งนี่สื่อก็ปั้นจนดังเลยกลายเป็นคล้ายๆเหมือนลุงพลอะดังเลยอะนะครับเป็นแม่ทัพเซเลบ นะครับนะนะฮะด้วยบุคลิกลีลาอะไรต่างๆนะครับว่ากันไป เอาเรื่องต่อมาก็เรื่องพระคึกฤทธิ์ นะเขาบอกว่า ศรีกายุหอบหลักฐานพบตำรวจยืนยันเงินสิบสองล้านไม่ได้อยู่ในบัญชีวัดแต่ถูกพระ พระด้วงนำไปลงทุนในกองทุนซึ่งปัจจุบันขาดทุนอยู่ หนึ่งหมื่น ยูโร พร้อมยืนยันไม่ได้ยักยอกเงินวัด อะไรแต่อะไรก็ว่ากันไปเรื่องนี้มันก็ นะครับอย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรใคร นะครับก็ฟังหูไว้หูว่าเนี่ยมีสีกาไปแจ้งความงั้นงี้พระคึกฤทธิ์ก็ยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหาอะไรเพราะนั้นเราเราฟังก็ฟังฟังเพลินๆไปเราไม่รู้ว่าความจริงเป็นอย่างไร เข้าใจนะเออนะฟังเพลินๆไปอย่าไปซีเรียสอะไรเยอะ เข้าใจนะครับอ่านะฮะก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับเข้าใจนะเรื่องพระคึกฤทธิ์เนี่ยใครผิดใครถูกอะไรอย่าเพิ่งไปตัดสินก็พิธีกรนักข่าวบางช่องที่เคยบอกว่าพระนี่มีเมียพระโกงเงินวัดฟอกเงินเดี๋ยวนี้เงียบไปแล้ว นะพิธีกรเดี๋ยวนี้มันก็มีแปลกๆอะ บางบางช่องนี่แม่ก็ด่าพระอย่างเดียวบางคนก็ด่ารัฐบาลอย่างเดียวบางคนก็ด่าฝ่ายค้านอย่างเดียว นะมันมีหลายอย่างชอบช่องไหนก็ดูไปผมดูได้หมดอะนะ เอ่อ นะครับมีอะไรบ้างครับเอ่อด็อกเตอร์เอกนิติ รองนายกรัฐมนตรีคลังนะบอกว่าจะไม่แทรกแซงแบงก์ชาติดีแล้วดีแล้วอย่าไปแทรกแซงเลย นะครับมีอะไรบ้างครับอืมจุกรู จุกรูนะครับอืม นะครับว่ากันไปครับ จุกรูนะมีอะไรบ้างครับ เอ่อนะฮะ ไม่มีอะไรดูแล้วนะอืม เอ่อประเด็นรื้อบ้านเจ็ดหลังในแผ่นดินไทยแม่ทัพภาคหนึ่งลั่น ได้เปรียบเมื่อไหร่พร้อมดำเนินคดีดำเนินการทันทีว่ากันไป นะเขมรก็วันๆเรามีแต่เรื่องพวกนี้ อืม นะครับวันๆก็ดูข่าวทำมาหากินอะไรกันบ้างนะ นะครับสำคัญนะ นะครับยืมเงินบ้างหลอกร่วมลงทุนบ้างใครโดนหลอกโดนโกงคดีครอบครัวคดีมรดกฟ้องชู้ฟ้องอะไรเยอะแยะ อ่าพี่เดแสดงหนังเรื่องอะไรแสดงไปแล้วครับเป็นหนังผีครับ ธนาคารหักตังค่าสินเชื่อรถยนต์แต่ยังอยู่ที่ศาลแบบนี้ธนาคารต้องคืนหรือเปล่า นะครับเอ่อก็เขามีสิทธิ์หักมันมีข้อตกลงอยู่ก็หักได้นะครับนะครับมีอะไรบ้างครับ นะเข้ามากดไลค์กดแชร์พี่เดด้วยนะ จุกรูนะอืม มีอะไรบ้างนะครับอืมนะมีอะไรน่าสนใจนะเออนะครับอืม เอส ซี Asset บริษัทอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังบอกแพทองธารกลับมาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่แล้ว นะครับด้วยมูลค่า สองพันสามร้อย ล้านเนี่ยเขารวยมหาศาลนะอืม อ่านะครับมีอะไรบ้างครับอืม เออ นะครับนี่นะครับว่ากันไปนะครับอืม อืม อืม ว่ากันไปมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับอืม บางคนก็ถามผู้กองแคทยื่นหนังสือลาออกแล้วยังยังไงทำไมยังไปทำงาน ก็มันยังออกไม่ได้ไงก็เลยต้องไปทำงานเนี่ย อืม อืม มีอะไรบ้างครับ ธุรกิจเสริมความงามทุกวันนี้จะเจ๊งกันหมดแล้วนะครับ นะธุรกิจเสริมความงามเนี่ย ไอ้พวกฉีดฉีดทั้งหลายเนี่ยพอดีมีคนมาปรึกษาผมเขาบอกว่าตอนนี้แข่งเดือดครับ นะครับ มันตัดราคากัน แล้วก็ต้องจ้างหมอจ้างอะไรเดี๋ยวนี้เจ๊งกันหมดแล้วธุรกิจเสริมความงาม เจ๊ง นะครับเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยมันมันเจ๊งมันจะจะไปกันหมดแล้ว อ่าวันนี้ทนายพูด เอ่อไวจังครับอืมนะครับ อืมมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะอืม อืม อ๋ออีกเรื่องลูกเรื่องลูกชายคุณเนวินรัฐมนตรีดีอีต้องสืบสวนเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้นะครับว่าใครให้สมบนสี่สิบล้านที่พูดในสภาเรื่องนี้สำคัญนะเพราะฉะนั้นลูกชายคุณเนวินเนี่ย จะต้องทำการสืบสวนแล้วก็เอาคนผิดมาให้ได้เพราะเราไปพูดในสภาว่ามีคนเอาตังมาจ่ายเราสี่สิบล้านต่อเดือนเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะต้องดูกันต่อไปนะครับว่าใครคือคนนั้น เข้าใจนะอืมมีอะไรบ้างนะ เออมีอะไรบ้างข่าวสารบ้านเมืองนะก็พยายามดูนะฮะ เออใครมีอะไรก็ถามถามมานะ จุกรูนะ อืม มีอะไรบ้างครับ อืมจุกรูนะ วันนี้อาจารย์หน้าตาผ่องใสใส่สูทหล่อมากขอบคุณครับก็ใส่ใส่ไปงั้นนะวันนี้ก็งานเยอะคดีเต็มไปหมดเลย ก็มีหลายคดงคดีนะมีคดีเยอะแยะคดีโอนหุ้นคดีหมิ่นประมาทคดีปลอมเอกสารคดีฉ้อโกงนะครับเอาเช็คปิดบัญชีแล้วมาแล้วมันเยอะวันนี้หลายเรื่องหลายคดีเยอะแยะไปหมดวุ่นวายคือเราเป็นหัวหน้าสำนักงานเราก็ต้องคุยกับลูกความแล้วก็วางแผนต่างๆให้ลูกน้องไปว่าความเต็มไปหมด แล้วก็คดีไอ้ไอ้พวกที่หลอกขายลอตเตอรี่นี่เยอะนะ เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนเนี่ยผมจะเอารายละเอียดมาเล่าตอนนี้มีการฟ้องที่ศาลนนทบุรีเนี่ยมูลค่าหลายร้อยล้านนะ หลอกมีโควต้าลอตเตอรี่หลอกเขามีคนลงทุนกันไปคนละห้าล้านสิบล้านโดนหลอกกันไปอ่ะบางลูกความผมโดนหลอกไปยี่สิบสองล้านเนี่ย ไปซื้อสลากไอ้กินแบ่งรัฐบาลโควต้าลอตเตอรี่มาโดนหลอกครับหลายร้อยล้านเลยเนี่ยฟ้องอยู่ที่ศาลนนท์เนี่ยเดี๋ยววันไหนจะเล่าละเอียดเลย นะครับเพราะนั้นเนี่ยอย่าไปซื้อพวกโควต้าลอตเตอรี่ลงทุนอะไรพวกนี้หลอกครับ นะครับอืม รัฐมนตรีอะไรเนี่ยพาณิชย์โอเคไหมครับดีครับ เป็นคนน่ารักเป็นมืออาชีพนะ นะมีความรู้จริงมาถึงทำงานได้เลยไม่ต้องมานั่งอ่านไอผงไอแพดเลย อ่านะครับจุกรู อืมนะครับไม่มีอะไรครับ <coughs> นายกอนุทินเผยการผลักดันชาวกัมพูชาออกจากประเทศไทยต้องคำนึงถึงหลักมนุษยธรรม นะครับเพราะว่าไปทำอะไรซีซัวเดี๋ยวก็เข้าทางมัน นะครับนะเข้าทางเขมรเขมรแม่งฉลาดเรื่องบิดเบือนเนี่ย อืม มีอะไรบ้างครับอืมนะครับอืมมีอะไรบ้างนะครับ เอ่อนะฮะ ก็แต่นะนะโรมกับธรรมนัสเชียร์ใครดี อืมนะครับอืม อืม อืมเดี๋ยวโพสต์ไปหน่อยนะ อืม รังสิมันต์โรมกับผู้กองธรรมนัสโต้เถียงกันเรื่อง ที่ปรึกษาฮุนเซนเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ เชียร์ใครดีครับ อืมนะครับ อืม อืมนะครับ น่าสนใจนะให้พี่น้องประชาชนตัดสินกันเองนะ อืม นะครับผมไม่ตัดสินใจนะ นะฮะผมก็อยากให้พี่น้องประชาชนก็ให้คะแนนกันเองก็บอกแล้วรายการผมไม่ไม่ไม่เป็นศาลเตี้ย นะครับไม่เป็นศาลเตี้ยนะฮะอืมสนุกครับรายการนี้มันสนุกครับ นะเอ่อโรมก็ใจถึง ผู้กองธรรมนัสก็ใจถึง ผมฟ้องแน่ นะนะครับนะก็ว่ากันไปครับจุกรูนะอืม สนุกครับเรื่องนี้ครับ นะเออนะครับโรมก็หมูไม่กลัวน้ำร้อนส่วนผู้กองธรรมนัสก็บอกไม่ได้ใส่ร้ายผมผมต้องฟ้องอืมนะครับนะนะครับ นะก็ให้คะแนนกันเลยครับจะเชียร์ใครนะ นะครับอืมผู้กองแกก็บอกเกิดมาชีวิตผม สีขาวครับ นะขาวตลอดไม่มีเทาไม่มีดำไม่เคยคุมซ่องคุมอะไร บ่อนเบิร์นอะไรไม่เคยครับ ชีวิตแกนี่ขาวสะอาดครับ อืมจุกรูนะอืม อืม ดูกันต่อไปนะครับ นะนะครับว่าเราจะเชียร์ใครนะฮะ อืม จุกรูครับอืมอืม อ่าจุกรูนะครับอ่าให้กำลังใจใครก็แล้วแต่เต็มที่นะ อืมนะครับนะ แสดงความคิดเห็นกันเต็มที่เลยโรมก็เป็นสส ผู้กองก็เป็นสสเป็นรัฐมนตรีเป็นบุคคลสาธารณะวิจารณ์กันเต็มที่เลยครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ นะวิจารณ์เต็มที่เลยทั้งสองคนทั้งผู้กองธรรมนัสลงรังสิมันเนี่ยวิจารณ์กันให้เต็มที่เลยแต่ขอให้วิจารณ์โดยสุจริตอย่าไปใส่ร้ายอย่าป้ายสี นะครับยกเว้นว่าเขามีสีอยู่แล้วอีกเรื่องหนึ่ง นะครับนะ อ่านะครับอยากรู้เรื่องทนายอนันตชัยแถลงข่าวก็ไม่เห็นมีอะไรเขาก็พา บุคคลคนหนึ่งไปพบตำรวจก็แค่นั้นนะใครจริงใครเท็จก็ตัดสินใจกันเองผมไม่ใช่ศาลเตี้ย นะเอาให้สนุกเลยนะครับเชื่อใครก็ว่ากันไปอืม จุกรู นะครับนะนะอุ้ยสนั่นหวั่นไหวเลยผู้กองธรรมนัสขู่ฟ้องโรมนะครับอืมนะครับโรมก็บอกจะปิดปากผมเลยครับอืมนะครับก็ว่ากันไปนะครับจะเชียร์ใครก็เต็มที่เลยอืมนะ อืมว่ากันไปครับจุกรูนะอืมสนุกเลย อืม โอ้จุกรูจุกรู หนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเอาจริงพระหรือทหารแม่ทัพภาคที่หนึ่งคนใหม่ลงพื้นที่บ้านหนองย่าแก้วเจอกองทัพพระเนนเขมรยืนถ่ายรูปพร้อมเด็กผู้หญิงยืนสังเกตการ นะครับนี่นะครับนะก็ไม่รู้ว่ามันพระหรือว่าทหารปลอมตัวมาหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไป อืม พระเขมรโผล่เจอแม่ทัพคนภาคที่หนึ่งคนใหม่ตัวจริงอัดคลิปเจ้าหน้าที่ไทยฝั่งหนองจาน อืมนะครับ ว่ากันไปครับ อืม มีอะไรครับอืม นี่อะไรครับเนี่ยธรรมนัสปลุกชีพยางพาราไทยสี่กระทรวงปักธงช่วยเกษตรกรทั่วประเทศจุกรูนะครับนี่ก็คือ นโยบายของท่านผู้กองธรรมนัส จะทำได้ไม่ได้ก็ดูกันต่อไปก็ต้องให้โอกาสทุกคนทำงานเพื่อประเทศชาติอืม จุกรู อืม นะครับเขาบอกอะไรมาถูกทางแล้วนายกอนุทิน ไฟเขียวปิดด่านสร้างรั้วโอ้พอแล้วคะแนนมาเต็มๆผมบอกแล้วนักการเมืองยุคนี้นะครับต้องหาเสียงกับพวกรักชาติรักแผ่นดิน ปิดด่านสร้างรั้วจบแล้วคะแนนมาบานเลย นะครับทหารอยากได้อะไรให้ นะครับทหารให้อำนาจทหารเบ็ดเสร็จ สั่งยิงสั่งทิ้งระเบิดเต็มที่โอ้โหได้ใจคนไทยครับพวกรักชาตินะ นะไม่ต้องทำอะไรครับหาเสียงครับ รักชาติรักแผ่นดินปิดด่านสร้างรั้วพอแล้ว แค่นี้แหละครับคะแนนมาอีก นะอีกร้อยนึงเลยอ่ะได้สสเพิ่มอีกร้อยคนอ่ะ อืม อืมมีอะไรบ้างครับ อืมมีอะไรบ้างครับ จุกรู อืม นะปิดด่านสร้างรั้วจบ นะครับหาเสียงไม่ยาก นะครับเดี๋ยวนี้ก็ตอนนี้ก็จะมีพรรคทหารพรรคอะไรจะออกมาก็เนี่ยรักชาติรักแผ่นดิน ปิดด่านสร้างรั้วจบคะแนนมาแล้วนะอืม จุกรู มีอะไรบ้างครับอืม อืม อืมนะครับนี่ครับแหมไปทางไหนเนี่ยเจอแต่โรมรังสีมันท้าทายกับธรรมนัสนี่โอ้โหสนุกเลยนะอืม อืม ผู้กองแกก็บอกแกเป็นคนขาวสะอาด ไม่เคยทำอะไรสีเทาไม่เคยคุมซ่องคุมบ่อนทำอะไรต่างๆอืมนะครับดีครับนะเอ่อมวยถูกคู่ครับ นะครับมวยถูกคู่ระหว่างผู้กองธรรมนัสกับรังสิมันโรมมวยถูกคู่ครับ นะครับนี่บางคนบอกเชียร์ผู้กองครับบางคนบอกเชียร์รวมโรมครับเอาเอาให้เต็มที่เลยครับ อ่า ทนายไพศาลเก่งไหมเก่งทุกคนนะครับทนายในประเทศไทย เก้าหมื่น คนเก่งทุกคนเลย นะมีผมเนี่ยกระจอกที่สุดแล้วเป็นทนายทั้งกระจอกแล้วก็แก่ด้วย นะครับนอกนั้นเก่งทั้งนั้นนะครับทุกคนเนี่ยชอบคนไหนก็ไปจ้างคนนั้นสบายทนายคนนั้นคนนี้ทนายทั้งประเทศไทยเก่งหมดอืมนะครับอืมนะครับมีคนถามมาตอบให้แล้วเรียบร้อยนะอืม